สาวโรงงานหนุ่มออฟฟิศนะครับนักการภารโรงสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อาจารย์พูดไปครับอยู่ในตลาดแรงงานทั้งสิ้นเลยตลาดแรงงานคือตลาดที่คนเขาได้รับเงินเดือนกันนะหรือเขาเสียประกันสังคมอ่ะง่ายๆคิดแบบนี้เลยเขาก็คือตลาดแรงงานแต่คนอายุ 24-30 ปีเป็นคนที่เพิ่งเปลี่ยนถ่ายจากระบบการศึกษาก้าวเข้ามาอยู่ในตลาดแรงงานหรือพูดสั้นๆง่ายๆก็คือเพิ่งเรียนจบแล้วเพิ่งได้งานทำ เพิ่งเรียนจบแล้วเพิ่งฝึกงานเพิ่งเรียนจบเพิ่งทดลองงานเพิ่งเรียนจบเพิ่งยังไม่ได้รับการบรรจุเป็นตลาดแรงงานก็จริงแต่เป็นตลาดแรงงานที่เพิ่งเริ่ม อยู่ในตลาดได้ไม่นานเป็น new worker นั่นเองเพิ่งจะก้าวเข้ามาอยู่ในตลาดแรงงานได้ไม่นานโอเคไหมครับอาจารย์เลยตั้งคำถามถามครับว่าแล้วคนอายุ 24-30 ปีเนี่ยเขาเป็นคนกลุ่มหลักหรือเขาเป็นคนกลุ่มรองที่สนใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์ครับ โอ้ส่วนใหญ่ตอบถูกอีกแล้วนะครับดีใจปลื้มใจจังเลยแสดงว่านักเรียนเข้าใจเฉลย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 เขาเป็นคนกลุ่มรองครับเก่งมากสำหรับคนที่ตอบถูกแต่คนที่ตอบผิดไม่เป็นไรนะครับมาฟังคำอธิบายกันทำไมถึงเป็นคนกลุ่มรองรู้ไหมครับอาจารย์ขออนุญาตเฉลยด้วยคำอธิบายเลยแล้วกันเนาะอาจารย์หยิบยกมาหนึ่งอาชีพในตลาดแรงงานแล้วกันคุณครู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 ที่อายุ 24-30 ปีที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยคุณครูอายุอื่นไม่เอานะจ๊ะเอาอายุ 24-30 ปีนะแล้วก็ต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วยนะอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยแต่ขออายุ 24-30 ปีเอาคุณครูอย่างเดียว ยกตัวอย่างเฉยๆนะคุณว่าคุณครูที่อายุ 24-30 ปีอาศัยอยู่ในประเทศไทยสนใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์มีหรือไม่มีครับ เอามีหรือไม่มีก่อนคุณครูที่อายุ 24-30 ปีที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ คุณว่าสนใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์มีหรือไม่มี มีเก่งมากครับมีแต่มีในจำนวนที่มากหรือมีในจำนวนที่น้อยครับมากหรือน้อยอย่าไปเทียบกับใครนะครับเทียบกับคุณครูด้วยกันที่อายุ 24-30 ปี เทียบกับคุณครูด้วยกันที่อายุ 24-30 ปีมีแต่น้อยเก่งมากครับเขาเลยกลายเป็นคนกลุ่มรองเพราะคนส่วนใหญ่โฟกัส concentrate ฉันยังไม่ได้รับการบรรจุเลยฉันยังไม่ได้เป็นข้าราชการเลยฉันยังเป็นครูฝึกหัดอยู่เลยฉันยังไม่ได้รับการเข้าทำงานเป็นพนักงานประจำเลยเขาก็ต้องโฟกัส concentrate ในหน้าที่การงานก่อนเพราะเขาเพิ่งเริ่มก้าวเข้ามาอยู่ในตลาดแรงงานได้ไม่นานอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างแค่คุณครูแต่ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ของตลาดแรงงานคำตอบเหมือนกันก็เลยกลายเป็นคนกลุ่มรองเท่านั้นเองโอเคไหมครับอีกหนึ่งกลุ่มครับอายุ50ปีขึ้นไป50ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะเรียกว่ากลุ่มของคนที่เรียกว่าสวเนาะสวย่อมาจากอะไรครับนักเรียน50ปีขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าสวเนาะสวย่อมาจาก โอ้มีหลายคนพิมพ์ว่าสูงวัยไม่น่ารักเลยนะลูกใครพิมพ์ว่าสูงวัยนี่ไม่น่ารักเลยนะคะหนูต้องหยิบมือหนูขึ้นมาแล้วก็ตีปากหนูเบาๆ <laughs> ไม่ได้พูดว่าสูงวัยไม่ได้นะลูกนะหนูต้องตีปากตัวเองเบาๆเลยแล้วก็บอกว่าหยาบคายมากๆเพราะสวเนี่ยเขาแปลว่าสวยสมวัยนะลูก สวนี่คือกลุ่มสวยสมวัยนะคะหนูจะมาบอกเขาว่าสูงวัยนี่ไม่ได้นะคะเขาคือกลุ่มคนสวยสมวัยอ่ะคนอายุ50อัพเนี่ยสวยสมวัยเนี่ยนะครับเขาเป็นกลุ่มคนที่ early เป็นกลุ่มคนที่เกษียณเป็นกลุ่มคนที่ retire ละกินบำเหน็จบำนาญเข้าวัดเข้าว่าทำบุญพักผ่อนหย่อนใจเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใช้บั้นปลายในชีวิตถูกต้องไหมครับกลุ่มสวยสมวัยเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ early เป็นกลุ่มคนที่ retire เป็นกลุ่มคนที่เกษียณอายุนี่คือตลาดส่วนใหญ่ในข้อเท็จจริงที่เป็นความเป็นจริงนะครับอาจารย์เลยถามคุณว่าแล้วคนอายุ50อัพซึ่งอยู่ในตลาดสูงวัยหรือตลาดสวยสมวัยเนี่ยเขาเป็นคนกลุ่มหลักหรือเขาเป็นคนกลุ่มรองที่สนใจเรียนออนไลน์ครับ หลักหรือรองรองหรือหลักครับยอดเยี่ยมมากๆเลยอาจารย์เชื่อว่ามีพี่ๆหลายคนเลยเพียงว่ากลุ่มหลักเพราะตัวเราเองอายุเกิน50อาจารย์พี่เนี่ย57นั่งเรียนอยู่เนี่ยอาจารย์จะมาบอกพี่ว่าพี่เป็นกลุ่มคนกลุ่มรองนี่พี่ไม่ยอมนะพี่เสียหน้านะอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้พี่กลุ่มหลักนี่พี่นั่งเรียนอยู่เนี่ยอาจารย์จะมาบอกพี่เป็นคนกลุ่มรองไม่ได้นะคะ <laughs> ผมบอกพี่ว่าอะไรครับกลุ่มหลักก็ถูกกลุ่มรองก็ถูกถูกทั้งคู่ผมไม่ได้มานั่งเบลมหรือผมไม่ได้มานั่งเปรียบเทียบครับว่ากลุ่มไหนถูกกลุ่มไหนผิดเพราะมันถูกทั้งคู่ มันถูกมากหรือถูกน้อยเท่านั้นเองเฉลยก่อนครับอายุ50ปีขึ้นไปเป็นคนกลุ่มรองครับ อาจารย์ทำไมเป็นคนกลุ่มรองนะครับเพราะคนส่วนใหญ่ที่อายุ50อัพเนี่ยเอาจริงๆไหมพี่สมัคร Facebook เนี่ยหลานยังสมัครให้อยู่เลยเล่น Facebook เนี่ยโพสต์ยังไม่เป็นเลยกดไลค์ยังไม่ได้เลยอย่าไปนับภาษาอะไรจะมาเรียนกับผมแค่เข้า Facebook ได้เนี่ยก็เก่งแล้วไลน์เนี่ยยังเข้ากลุ่มไม่เป็นเลยส่งสติกเกอร์ได้เนี่ยหลานสอนอาทิตย์หนึ่งกว่าจะส่งได้นั่นหมายความว่าความเป็นจริงแล้วตลาดส่วนใหญ่อยู่ในตลาดของการใช้บั้นปลายในชีวิตไม่ได้บอกว่าคุณผิดครับที่คุณมาเรียนกับผมแต่เป็นคนส่วนน้อยเมื่อเทียบกับตลาดความเป็นจริงหรือตลาดส่วนใหญ่ก็เลยกลายเป็นคนกลุ่มรองเท่านั้นเองแต่กลุ่มรองก็ถูกไม่ได้บอกว่ากลุ่มรองผิดนะรองก็ถูกแต่ถูกน้อยถ้าเทียบกับตลาดความเป็นจริงแล้วคนส่วนใหญ่อยู่ในตลาดของการเกษียณอายุนั่นเองนะครับเคลียร์ตอนนี้พิมพ์เลขบอกอาจารย์หน่อยครับแล้วนะครับแล้วคนกลุ่มหลักล่ะที่สนใจเรียนอะไรเรียนออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ แล้วคนกลุ่มหลักล่ะอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่กลุ่มหลักนี่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เก่งมากนักเรียนหลายคนตั้งใจฟังเลยตอบถูกใครก็แล้วแต่ที่ตอบตั้งแต่เลข30ขึ้นไปแต่ไม่เกิน50ถูกทุกคน ใครก็แล้วแต่ที่ตอบตั้งแต่เลข30ขึ้นไปแต่ไม่เกิน50ถูกทุกคนเลขอะไรก็ได้ถูกหมดเลยเลขอะไรก็ได้ถูกหมดเลยนะครับเพราะนี่คือคนกลุ่มหลักที่สนใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์แต่อย่าลืมนะครับเราวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นแล้วว่ากลุ่มหลักก็สนใจกลุ่มรองก็สนใจสนใจทั้งคู่เนาะนะครับตอนนี้ครับอาจารย์เลยเลือกคนกลุ่มหลักครับ30ปีขึ้นไปอาจารย์เลือกแบบนี้ครับคิดว่าดีหรือไม่ดีครับอาจารย์เลือกแบบนี้ครับคิดว่าดีหรือไม่ดีครับดีหรือไม่ดีครับอาจารย์เลือกแบบนี้ หลายคนบอกไม่รู้ค่ะอาจารย์เลือกก็คงดีมั้งคะอาจารย์เฉลยไม่ดีนะครับ หลายคนบอกเวลเอ้าอาจารย์ทำไมไม่ดีอะคะไม่ดีครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากลุ่มของคุณกว้างเกินไปคุณกำลังหว่านแหครับถามว่ามันหมายความว่ายังไงอาจารย์อาจารย์ตั้งคำถามคุณง่ายๆก็ได้คุณคิดว่าคนอายุ30กับคนอายุ50มีพฤติกรรมหรือความสนใจที่เหมือนกันไหมครับใครว่าเหมือนพิมพ์1ใครว่าไม่เหมือนพิมพ์3คุณว่าคนอายุ30กับคนอายุ50มีพฤติกรรมหรือความสนใจที่เหมือนกันไหมครับไม่เหมือนนะครับจะเหมือนได้ยังไง30เนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่แต่งงานเลยยังไม่มีบ้านยังไม่มีรถยังช้อปปิ้งของเซลล์ยังขึ้นภูกระดึงยังเที่ยวผับเที่ยวบาร์อยู่เลยคนอายุ50ไม่ใช่แล้วพฤติกรรมและความสนใจนี่แต่งงานแล้วคนส่วนใหญ่ลูก2ลูก3บางคนสามี2สามี3แล้วขึ้นภูกระดึงไม่ไหวแล้วของเซลล์ไม่ช็อปแล้วมีบ้านมีรถมีสินทรัพย์แล้วเขาเรียกว่าเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วพฤติกรรมไม่เหมือนกันแตกต่างกันแน่นอนดังนั้นคุณเอามาเลือกรวมกันไม่ได้ถามว่าทำไมอาจารย์มันจำเป็นเหรอจำเป็นครับเพราะโบชัวของคุณ1ใบคุณการันตีอาจารย์ได้เหรอว่าโบชัวของคุณแจกได้กับคน ทุกกลุ่มเป้าหมายในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับคนแต่ละกลุ่มคนในแต่ละช่วงวัยชอบไม่เหมือนกันคนจะแจกโบชัวคนอายุ30โบชัวก็ต้องกระตุ้นหน่อยอุ้ยแถม2แถม1ได้แถมนู่นแถมนี่เซลล์เขาชอบแต่คนอายุ50เนี่ยต้องไปแล้วอุ้ยยิ่งเปิดแล้วยิ่งกดออมนะพี่ยิ่งเรียนแล้วได้ความรู้ก็จะขายอีกมุมหนึ่งดังนั้นครับพฤติกรรมและความสนใจแตกต่างกันอาจารย์เลยแนะนำว่าช่วงอายุต้องห่างกันไม่เกิน10ปีครับ พิมพ์เลขบอกอาจารย์หน่อยครับช่วงอายุต้องห่างกันไม่เกินกี่ปีนะครับ ช่วงอายุต้องห่างกันไม่เกิน10ปีครับถ้าอาจารย์แนะนำนะครับเท่าไหร่ก็ได้สมมติอาจารย์เลือกช่วงอายุแล้วกันเนาะประมาณนี้37-40 ปี ได้นะครับเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่เกิน10ปีนะครับ ด้านลงมาเรื่องล่างครับเพศอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับขึ้นอยู่กับสินค้าที่คุณขายคุณขายมีดโกนหนวดคุณก็เลือกผู้ชายคุณขายผ้าอนามัยก็เลือกผู้หญิงอันนี้แล้วแต่สินค้าที่คุณขายคุณขายคอร์สเรียนออนไลน์คุณจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับเรื่องลงมาด้านล่างครับกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดตรงนี้แหละหลายๆคน concern หลายๆคนมีความกังวลใจว่ากำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดมันคืออะไร วันนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างให้คุณได้รู้จักมันแล้วกันเนาะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันคนสนใจเรียนออนไลน์ ไอคนที่สนใจเรียนออนไลน์เนี่ยอาจารย์ได้วิเคราะห์มาแล้วครับเบื้องต้นว่าคนที่สนใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยจะมีคนอยู่แค่2กลุ่มเท่านั้น ย้ำนะครับคนที่สนใจเรียนออนไลน์กับอาจารย์จะมีคนอยู่แค่2กลุ่มเท่านั้นกลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่ขายของออนไลน์คนที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วครับมีหน้าร้านมีสินค้าขายของออนไลน์อยู่แล้วจะมาเรียนออนไลน์กับอาจารย์เพื่อเอาความรู้ไปต่อยอดและขายสินค้าของเขากลุ่มคนที่2ครับกลุ่มคนที่สนใจออนไลน์ ไม่ได้บอกว่าอยากไม่ได้มาขายของออนไลน์นะแต่สนใจอยากเรียนอยากศึกษาอยากเข้ามาทำออนไลน์จะเข้ามาเรียนออนไลน์กับอาจารย์ซึ่งจะมีคนอยู่2กลุ่มนี้เราไปดูกลุ่มแรกก่อนอาจารย์รู้ได้อย่างไรว่าผมเนี่ยขายของออนไลน์อาจารย์รู้ได้ยังไงว่าผมอยากขายของว่าผมขายของออนไลน์ผมไม่รู้หรอกครับว่าคุณขายของออนไลน์แต่ Facebook เขารู้ครับ เราไปดูกัน Facebook